สวัสดีค่ะวันนี้มากินเนื้อย่างที่ริมโขงมุกดาหารนะครับมาหลายคนพี่น้องพระเอกแพรวพราวพับสั้นกับมาดิ
นี่
ไม่กินเป็นอะไรเป็นบุฟเฟ่ต์เหรอ
วันนี้น้องๆก็มาด้วยนะคะนี่
เรื่องกินเราไม่พลาดอยู่แล้ว
เออใครทิ้งพ่อกับแม่เมื่อคืนพูดมา ใครลืมพ่อกับแม่ บรรยากาศนะคะวันนี้สวัสดีครับนี่พี่เนมพี่เบียร์ก็มาด้วยนะคะ
ยังค่ายัง
วันนี้นะคะ เรามาชิคๆชิวๆอยู่ที่ริมโขงมุกดาหาร คือแงนหนานี่วะ
ตำตาฉันฉันว่ามันอหย่างฉันได้แงนเบิ่ง
กินอะไร ว้าว คุณแม่ได้อะไรคะวันนี้สวัสดีนะคะ วันนี้ว่าที่เจ้าสาวนะคะ มาชิคๆชิวๆ
ถ้าถ้าปูกัญญามาชิมมาชมแอนริมโขง
นี่ของดีบ้านเราเนาะแม่เนาะไก่บ้านเราเนาะเรื่องทาใกล้มุกดาหารนะคะ วันนี้มาริมโขง
มาทำบุญมาทำบุญเสร็จแล้วก็เลยมามากิน
เอ้ยใส่บางหัน
ชมวิวไปแอนวัดผู้มโนลมวัดปู่มโน
เธอบอกขึ้น
เนี่ยเขาลุกขึ้นไปเลยเด้
เอาบ่ได้จอดทั้งรุมบ่
โบเขาลุกขึ้นไปเลย
คนเยอะ
คือตอนเนี้ยน่ะ
แต่ว่าคนบ่หลาย
มันไปคำแล้วไง
อืม เพราะว่าถ้าคนหลายเขาจะไว้ครับสื่อใจตุงสื่อใจอีไทยคิดเป็นไห้เนาะ
จะคีบเนาะมันนี่เนาะ
บ่เนื้อย่างแหม
ถูกใจน้องตุ่ม
ครับแม่ เป็นไหนแน่เมื่อคืน
เมาค่ะ
มาหอดเรื่องอีหลีมาเมื่อคืนเมื่อคืนนี่ <laughs> มาหอดจอดถึงเนี่ย
ก็ต้องอย่างนั้นแหละจ้าเขารับน้องกันโหดเนาะ
แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป
เดี๋ยวหนูจะไม่ค่อยมาแล้ว
ต้องมาต้องมาต้องมาสนุกสนุกนะคะน้องอันและน้องนะคะน่ารักมาก สนุกสุด นี่ชิคชิควันนี้พ่อกับแม่ก็มาด้วยนะครับ วันนี้เขาไม่ลืมพ่อกับแม่ไว้ห้องนะ เอ็นดูแม่ เมื่อคืนลิสาลืมแม่ หนูนึกว่าพ่อกับแม่พักผ่อนหนูก็ว่าอยู่พ่อกับแม่ไม่เห็นเมื่อคืนเนี้ย พี่บอยครับฟื้นแล้วนะครับเอ๋
ฮะมันอะไรอะ
บรรยากาศชิคๆนะคะ วันนี้อยู่ที่ริมโขงมุกดาหาร
คือมาสวยแถมาคำ
พระเอกชอบกินอะไรครับ
อะไรนะครับ
ชอบกินอะไรฮะไม่ได้เฟรนช์ฟราย
อยู่กับของอร่อยแล้วก็อร่อยอะ
นี่สิ่งอื่นก็เลยไม่ชอบเนาะมีมีของชอบแล้วเนาะ
ชอบอยู่
เอ๊ะ
โอ้อันนี้คือ เล็งไว้แล้ว เป็น เล็งไว้แต่ร้านที่แล้วนะ
ครับผมอ๋อถ้าวันนี้ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ตักได้แบบไม่อั้น
อุ้ย
สาวผลไม้
กินผลไม้ เนื้อย่างมอบให้ตุ้งยิงซะทอง
มาตัวเนี้ยมองมัน
แม่นจ้ามานี่บอกมึง
ครับ
อุ๊ยอ่า
ก็เราบ่เน้นกินหมูเรากินผลไม้
เราไม่กินหมูทะไง เราก็เป็นคนที่แบบ กินผลไม้ ผู้หญิงตัวเล็กๆ
อืม
ของหวานนี่มันกินอยู่
มาโต๊ะยาวเลยนะคะ แต่ว่ามีอีกคู่หนึ่งลงไปดินเนอร์สองคนอยู่ข้างล่าง
อืมเราใส่เสื้อมาเผื่ออยู่
ใส่เสื้อมาเผื่อ
เนี่ย ใส่เสื้อมาเผื่อ
ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มากินเนื้อย่างที่ริมโขงมุกดาหารนะครับมาหลายคนพี่น้องให้อีกแค่ภาพพับสั้นกลับมาดิ
นี่วันนี้น้องๆก็มาด้วยนะคะนี่
เรื่องกินเราไม่พลาดอยู่แล้ว
เออ ใครทิ้งพ่อกับแม่เมื่อคืนพูดมา ใครลืมพ่อกับแม่ บรรยากาศนะคะวันนี้สวัสดีครับนี่พี่เลี้ยงพี่เบียร์ก็มาด้วยนะคะ
อ่า
ยังใช่ยัง
ค่ะ
แบบเดียวทอดไหมคะ
วันนี้นะคะ เรามาชิคๆชิวๆอยู่ที่ริมโขงมุกดาหาร คือแงนหนานี่วะ
ต่ำตาฉันฉันว่ามันอหย่างฉันเลยแหงนเบิ่ง
ว้าว คุณแม่ได้อะไรคะวันนี้สวัสดีนะคะ วันนี้ว่าที่เจ้าสาวนะคะ มาชิคชิคชิวชิว
ถ้าถ้าปูกยามาชิมมาชมแอนริมโขง
นี่ของดีบ้านเราเนาะแม่เนาะไก่บ้านเราเนาะเรือลงทาใกล้มุกดาหารนะคะ
แมน
วันนี้มาริมโขง
มาทำบุญมาทำบุญเสร็จแล้วก็เลยมามากิน
เอ้ยใจว่าหัน
ชมวิวไปแอนวัดผู้มโนล่มวัดผู้มโน
เธอบอกขึ้น
เนี่ยเขาลุกขึ้นไปเลยเด้
เอาบ่ได้จอดทั้งลุมบ่
โบเขาลุกขึ้นไปเลย
คนเยอะ
คือตอนเนี้ยน่ะ
แต่ว่าคนบ่หลาย
ใส่คำแล้วไง
อืม เพราะว่าถ้าคนหลายเขาจะไว้เขาคือใจตุ้งใจใจอีไทยคิดเป็นไห้เนาะ
จะคีบเนาะเหมือนนี้เนาะ
บ่เนื้อย่างแหม
ถูกใจน้องตุ่ม
ครับแม่ เป็นไหนแน่เมื่อคืน
เมาค่ะ
มาหอดเรื่องอีหลีมาเมื่อคืนเมื่อคืนนี่ <laughs> มาหอดต่อถึงเนี่ย
ก็ต้องอย่างนั้นแหละจ้าเขารับน้องกันโหดเนาะ
แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป
เดี๋ยวหนูจะไม่ค่อยมาแล้ว
ต้องมาต้องมาต้องมาสนุกสนุกนะคะน้องอันและน้องนะคะ น่ารักมาก สนุกสุด นี่ชิคชิควันนี้พ่อกับแม่ก็มาด้วยนะครับ วันนี้เขาไม่ลืมพ่อกับแม่ไว้ห้องนะ เอ็นดูแม่ เมื่อคืนลิสาลืมแม่ หนูนึกว่าพ่อกับแม่พักผ่อนหนูก็ว่าอยู่พ่อกับแม่ไม่เห็นเมื่อคืนเนี่ย พี่บอยครับฟื้นแล้วนะครับเอ๋
ฮะมันอะไร
บรรยากาศชิคๆนะคะ วันนี้อยู่ที่ริมโขงมุกดาหาร
คือมาสวยแถมาคำ
พระเอกชอบกินอะไรครับ
อะไรครับ
ชอบกินอะไรครับได้เฟรนช์ฟราย
อยู่กับของอร่อยแล้วก็อร่อยอะ
นี่สิ่งอื่นก็เลยไม่ชอบเนาะมีมีของชอบแล้วเนาะ
ชอบอยู่
เอ้า
อันนี้คือ เล็งไว้แล้ว เป็นไฟเล็งไว้แต่ร้านที่แล้วนะ
ครับผมอ๋อถ้าวันนี้ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ตักได้แบบไม่อั้น
อุ้ย
สาวผลไม้
กินผลไม้ เนื้อย่างมอบให้ปุ้งนิงซะคลอง
มาตัวเนี้ยมองมัน
เนียนจ้ามานี่บอกมึง
ครับ
อุ๊ยตา
ก็เราว่าเด่นกินหมูแล้วกินผลไม้
เราไม่กินหมูทะไง เราก็เป็นคนที่แบบกินผลไม้ ผู้หญิงตัวเล็กๆ
อืม
ของหวานยังไง
มาโต๊ะยาวเลยนะคะ
ยัว
แต่ว่ามีอีกคู่หนึ่งลงไปดินเนอร์สองคนอยู่ข้างล่าง
อืมเราใส่เสื้อมาเผื่ออยู่
ใส่เสื้อมาเผื่อ
เนี่ย ใส่เสื้อมาเผื่อ
ค่ะ